กลับเข้ามาเรื่องนี้ต้องเคลียร์วันนี้อาจารย์สมชัยครับนอกจากภาพที่เราเห็นที่เราคุยกันในช่วงแรกเรื่องของรัฐบาลเรื่องของท่าทีเรื่องของเอาจริงๆอาจารย์คิดว่า จากยี่สิบสี่ หรือว่าเอายี่สิบแปดพฤษภาเลยที่เขมรขึ้นมาขุดคูเลตนะแล้วเราก็มีการเหยียบกับระเบิดก่อนสองครั้งแล้วก็มายิงกันแล้วก็มาเหยียบกับระเบิดอีกหลังจากเจรจาแล้วเนี่ย ทำไมรัฐบาลหรือแม้กระทั่งรักษาการนายกรัฐมนตรีอย่างคุณภูมิธรรมเขาก็ยังไม่เปลี่ยนท่าทียังพูดจาอะไรที่ทำให้ตัวเองเป็นลบจริงไหมที่เขาบอกว่าเกรงใจฮุนเซน
เออน่าจะจริง
เฮ้ย
น่าจะจริง เพราะว่าผมเชื่อว่านะครับคุณเซนเองเนี่ยยังมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณทักษิณอีกมากมายที่ยังไม่ได้พูดออกมา แล้วก็พร้อมที่จะพูดได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่สมมตินะครับว่ารัฐบาลไทย นะแสดงออกซึ่งท่าทีอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นการไปเอื้อเขาเท่าที่ควรเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า กลัวเหมือนกันนะครับว่าอีกฝ่ายจะปล่อยอะไรออกมานะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นท่าทีที่ไม่ค่อยเต็มที่กับสถานการณ์นี้นะครับ ในการที่ทหารเนี่ยเขาถือว่าถ้าประกาศกฎอัยการศึกแล้วตรงนั้นของฉัน ถึงคุณเป็นรัฐบาลคุณก็ไม่เกี่ยวเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ทหารจะต้องแก้ไขสถานการณ์ตัดสินใจเองนะครับ ถ้ากรณีมีการ บุกรุกเข้ามานะครับก็ทหารก็เป็นฝ่ายที่จะจัดการยังไงก็ได้จะปิดด่านก็ได้จะเอากองกำลังต่างๆออกไปรบต่างๆยังไงก็ได้อันนั้นก็ยังถือว่าเป็นเรื่องซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของทางทหารเขา
อืม ฮะ
นะฮะณวันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย ยังมีการประกาศกฎอัยการศึกอยู่หรือไม่ผมยังเชื่อว่าประกาศอยู่นะฮะ
ครับ อ่า
ดังนั้นก็ยังเป็นเรื่องซึ่งรัฐบาลเองก็ยังเข้าไปแตะต้อง กับพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้
ครับ
นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อถ้าหากว่ามันเป็นปัญหาที่จำเป็นต้องใช้กำลังกัน ไอ้สิ่งที่จะเป็นการเจรจาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวแล้วครับเพราะว่าพื้นที่ตรงดังกล่าวเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของรัฐบาลนะครับอยู่ในอำนาจของฝ่ายทหารที่เขาจะจัดการแก้ไขสถานการณ์ ก็คงจะดูนะครับว่า เอ่อเป็นเรื่องซึ่งต้องรอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวบ้าง
ฮะแต่อาจารย์รู้สึกอะอาจารย์อาจารย์ตอบเลยว่ารัฐบาลภายใต้การนำของคุณภูมิธรรม กักมากไม่เต็มหมัดว่าอย่างนั้นเถอะ
คือถ้ามองเจตนาดีก็คืออาจจะไม่ต้องการให้เกิดสถานการณ์ที่รุนแรงนะครับก็เลยพยายามที่จะพูดเหมือนกับว่าถ้าถอยได้ก็ถอยถ้าประเภทไม่ปะทะได้ก็อย่าไปปะทะนะครับเอ่อถ้าเขายิงหนังสติ๊กมาก็อย่ายิงตอบอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับใครยิงตอบก็สั่งสอบสวนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย เออมันไม่ได้ทำให้คนไทยรู้สึกดีกับทางรัฐบาลนะ
อืม
เรารู้สึกว่าคุณไม่ได้ทำหน้าที่การเป็นรัฐบาลที่เราจะสามารถไว้วางใจได้
ฮะ
นะครับ คือเมื่อใดก็ตามถ้าประชาชนรู้สึกว่ารัฐบาลไว้วางใจไม่ได้เนี่ยประชาชนก็จะรู้สึกว่าเออนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้ฐานเขาเป็นฝ่ายจัดการนะครับแล้วก็พอฐานพูดออกมาในหลายต่อหลายเรื่องเนี่ย มันก็เป็นการพูดที่ด้วยหลักการผมใช้คำว่าอาจจะไม่ถูกต้องนัก นะครับว่าจะไปบุกเอาพื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะฮะแต่อันนั้นเนี่ยผมว่าได้ได้ใจจากคนไทย
คือมันถูกใจมันมันฮึกเหิมใช่ไหมและยิ่งคุณภูมิธรรมเนี่ยอาจจะประมาณว่าชอบชอบชอบรักษารักษาเนื้อรักษาตัวล่าสุดที่อาจารย์บอกว่าไปเหยียบกับระเบิดระดับจ่าสิบเอกของเราสูญเสียอีกแล้วสูญเสียอวัยวะจะมาบอกว่าวันหลังให้ระวังระวังอันนี้ต้องเรียกว่าโอ้โหมันไม่ได้ใจไม่ว่ามันโดนถล่มตายเลยนะ
ได้ใจจากคนไทย เอารองนายกไปเดินแถวๆนั้นสักรอบหนึ่ง
อ้าวคุณภูมิธรรมอาจารย์สมชัยบอกคุณไปเดินสักรอบหนึ่ง
อ่าและให้คุณระวังตัว
เออ
นะฮะ
เอาเลยระวังให้เต็มที่ไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับลองไปเดินดูว่าเป็นอย่างไรสถานการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นเป็นอย่างไร นะพื้นที่ที่ประเภทว่าเราเดินลาดตระเวนปกติของเราแล้วเนี่ยไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่ของเขมรแล้วครับเอาให้คุณภูมิธรรมเนี่ยไปเดินในพื้นที่ของคนไทยที่เราลาดตระเวนโดยปกติเนี่ย
อืม
นะให้แต่งชุดทหารเลยก็ได้
อ่า
นะครับ
แล้วเดินให้ระมัดระวังแบบที่ตัวเองพูดอะไรอย่างเงี้ยนะกระโดดกระเยอะกระแยงยังหลบไปหลบมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์
ครับ <laughs> ใช่นะครับและจะได้ดูว่าเออจริงๆแล้วทุกคนเนี่ย
เออ
ไม่มีใครปรารถนาการสูญเสียหรอกครับ
ฮะ
นะครับเขาก็ต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องซึ่งจะตรวจพบได้โดยง่าย
อืม
นะครับจะระวังถึงที่สุดแล้วก็ยังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเคลมก็คือว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร ในขณะที่กับระเบิดนั้นเป็นเรื่องที่ผิดกติกาสากล นะเออเป็นร่างเออเป็นกระบวนการที่เราคิดว่าเราต้อง บอก แก่สังคมชาวโลกแล้วก็ให้กัมพูชาเองร่วมรับผิดชอบในเรื่องพวกนี้ด้วย ไม่ใช่ประเภทว่าเออพวกเราก็ระวังระวังกันหน่อยแล้วกัน
คือท่าทีมัน
ไร้สาระ
เออมันไม่ มันไม่มันไม่บู๊อ่ะมันไม่ได้ใจเลยอ่ะเอาพูดตรงๆมัน มันเหมือนออกรับแทนเขาด้วยอ่ะเออเขาพูดกันอย่างเงี้ย
<laughs> ครับอ่า
เป็นอย่างนั้นเนาะแต่ แล้วคุณทักษิณล่ะคุณทักษิณเองกับคุณภูมิธรรมก็อยู่อยู่พรรคเดียวกันมาก่อนทุกวันนี้เอาต่อให้คุณทักษิณไม่ได้มีบทบาทไม่ได้อะไรตามที่เขาว่าเขาเป็นแค่สทรเป็นแค่อะไรนะ กรณีคุณทักษิณไปบริจาค เงิน เป็นล้านเลยช่วยซื้อโดรนสิบชุดนี่จะทำให้ภาพลักษณ์รัฐบาลดีขึ้นไหม
เออผมยังไม่รู้สึกว่าหลังจากที่ให้ไปแล้วเนี่ยคนชมหรือไม่ชมนะนะครับยังรู้สึกว่าคนที่ชมกลับมีน้อยกว่านะนะครับกลายเป็นประเภทว่าคนก็มาตั้งข้อสังเกตว่าโดรนเนี่ยเป็นโดรนของจีนเอ๊ะเดี๋ยวกลายเป็นว่า ฝ่ายที่บังคับโดรนนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้สามารถรู้ที่ตั้งก็กลายเป็นอันตรายต่างๆอีกด้วยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แม้จะใช้เงินไปเนี่ย ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดภาพในทางที่ดีขึ้นคือคุณทักษิณก็มีเงินอยู่แล้วล่ะ ให้เท่าไหร่ก็ได้จะให้มากกว่านี้ก็ให้ได้
ก่อนหน้านี้ให้ล้านหนึ่งอ่า
นะฮะให้มากกว่านี้ก็ให้ได้แต่ตอนนี้ถามว่าให้แล้วเนี่ย ทางกองทัพ เห็นประโยชน์ไหมเอาไปใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า หรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยคนในประเทศรู้สึกดีกับคุณทักษิณมากขึ้นหรือเปล่าก็กลับกลายเป็นว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าเออระบบแบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่อาจจะทำให้เราเองอันตรายมากขึ้นด้วยซ้ำ ซึ่งในเชิงเทคนิคที่ผมไม่รู้นะนะครับแม้ผมจะบินโดรนก็ตามนะผมก็ยังไม่รู้ว่าเออสามารถที่จะสามารถที่จะดูเออแหล่งที่ตั้งของคนส่งต่างๆหรือไม่นะมันก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันเป็นวิธีการทางเทคนิคต่างๆมากมายทีเดียวก็อาจจะพูดยาก
คือโดรนของประชาชนคนทั่วไปอย่างที่อาจารย์บินเนี่ยมันไม่ใช่โดรนทางยุทธวิธีถูกไหมครับต้องใส่ซิมไหม
ครับ <laughs> คือของผมไม่ต้องหรอกครับ
อ่าไม่ต้องใส่ซิมถูกไหม
แต่แต่ว่าการบังคับก็ต้องบังคับจากโทรศัพท์มือถือ
ฮะ
ซึ่งมันก็อาจจะสามารถตรวจสอบได้ว่า คือเมื่อเอาโดรนขึ้นไปของเราเนี่ย ในส่วนของหน่วยงานที่ดูแลนะครับกรมการบินพลเรือนนะครับเขาสามารถรู้ตลอดเวลาครับว่าเราบินขึ้นณจุดไหนเวลาไหน
อ่า
นี่คือในระบบของประเทศไทยเอง
ครับครับอืม
แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสมมุตินะครับว่าถ้าเป็นโดรนของไทยและเป็นเครื่องของจีนนะครับแล้วก็ถ้าฝ่ายนู้นเนี่ยเขามีระบบในการเอื้อต่อกันสมมุตินะครับ เขาก็สามารถที่จะรู้ถึงขนาดว่าก็แบบเดียวกับผมอะผมบินเวลาไหนขึ้นณจุดไหนบินไปกี่นาที
ฮะ
ทุกคนรู้หมด
อ่าไอเรื่องเทคนิคไม่เป็นไรแต่กลับเข้ามากรณีของทักษิณ หลายคนบอกเฮ้ยทักษิณคุณซื้อโดรนแบบนี้ช่วยบริจาคอะไรเงี้ยหวังซื้อใจทหารไงหวังว่าทหารเขาจะเห็นว่าเอ้ยคุณเต็มที่ การเป็นอย่างนั้นไหมเอาเอาประชาชนน่ะตำหนิติเตียนอยู่แล้ว
คือเวลาท่านเหลือน้อยนั่นแหละเอาพูดง่ายๆ
เฮ้ย
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือน้อยเนี่ยท่านก็ต้องพยายามจะสร้างบทบาทสร้างทำให้เอ่อทำให้คนหรือว่าฝ่ายต่างๆรู้สึกว่าท่านมีคุณค่าในสังคมอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นการที่จะไป ปาฐกถาตามที่ต่างๆก็ตาม การที่ไปแสดงตัวตามที่ต่างๆก็ตามการที่จะไปบริจาคนะฮะสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นการพยายามจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองว่าท่านเองได้ทำประโยชน์นะครับแต่ที่สำคัญที่คนไม่ได้มองเรื่องพวกนี้คนมองว่าใจลึกๆของท่านเนี่ยท่าน อยู่กับประเทศไทยไหม ใจลึกของท่านเนี่ยท่านเพื่อประโยชน์ของคนไทยจริงหรือเปล่าหรือท่านยังหวังประโยชน์จากการที่จะทำธุรกิจร่วมกันระหว่างสองตระกูลนะครับ
อืม
หรือจะมีเรื่องของการที่จะไปเอื้อประโยชน์ต่อกันและกันในอนาคตอีกหรือเปล่าอย่างเป็นต้น คนยัง คาใจในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพราะทุกย่างก้าวที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่าน เอ่อพอมารู้กันภายหลังเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นที่เหมือนกับว่ามันมีผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น เช่นจะไปแบ่งทรัพยากรใต้ทะเลนะบอกว่าเนี่ยทำไมเราไม่ขุดขึ้นมาอยู่ตรงนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์นะเราขุดกันขึ้นมานะพื้นที่เขตแดนจะเพิ่งไปคุยเลยเราแบ่งเอาเออเอาของใต้ทะเลขึ้นมาแล้วก็หารสองกันดีกว่าหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันทำให้คนยังรู้สึกว่าท่านเองท่านไม่ได้คิดในเชิงที่เป็นประโยชน์ต่อต่อสังคมโดยรวมนักทุกอย่างก็จะกลับยังที่ประโยชน์ตัวเอง ตอนที่ที่ผมบอกว่าเวลาเหลือน้อยเนี่ยก็คือ ก็จะมีอีกหลายๆคดีครับที่จะ เอ่อมีการตัดสินกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับวันที่ยี่สิบสองนะฮะเอ่อเดือนสิงหาคมนี้
อีกแค่สิบวันเนี่ยอ่า
นะครับ หรือคดีเอ่ออะไรล่ะชั้นสิบสี่
ห้า
ที่จะตัดสินกันวันที่เก้า
เก้าเดือนเก้า
เก้าเดือนเก้านะครับเพราะฉะนั้นทั้งทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งมีเวลาเหลือน้อยมากแล้วรวมทั้งเรื่องของลูกสาวตัวเองด้วยนะซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเมื่อไหร่
อ่า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สมชายจะมาคุยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกับแพทองธารนะแต่กลายเป็นว่าเอาล่ะ ทักษิณชินวัตรทำอะไรก็ตาม สิ่งที่ยังติดตัวอยู่คือข้อครหาโดยเฉพาะคลิปเสียงระหว่างลูกสาวกับฮุนเซนถูกไหมแต่ทีนี้อาจารย์ เรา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 วางทักษิณไว้อย่างนี้ก่อน แต่การครั้งนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ทำให้เห็นว่าน้ำใจคนไทยก็ไม่เหือดแห้งนะอาจารย์เห็นไหมแต่ละคนไปบริจาคแต่ละคนพยายามช่วยเหลือทหารแต่ละคนพยายามช่วยเหลือกองทัพคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยได้ตั้งเป็นโฆษกใช่ไหมแต่วันนี้ก็มีข่าวว่าซื้อโดรนให้เหมือนกันนะ <laughs> คุณกันจอมพลังอาจารย์รู้จักไหมอ่าก็ซื้อโดรนให้
ครับ
แต่ปรากฏว่ามีแบบนี้ฮะอาจารย์ลองดูบนจอหน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นจออ่าขึ้นไม่ได้นะมีคนไปตำหนิคุณกันจอมพลังไปตำหนิคุณกันจอมพลังเลยบอกว่ากรณีของการบริจาค โดรนให้กับกองทัพเนี่ยไปเข้าลักษณะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยนะอาจารย์จะได้เห็นชัดๆคนอย่าง ช่อไม่ปลื้มช่อนะช่ออาจารย์รู้จักช่อไหม
ครับผม
ช่อไม่ปลื้มกันจอมพลังบริจาคโดรนชุดเกราะให้ทหารขัดต่อกฎหมายมอง การสร้างความนิยมจากสงครามนั่น
<laughs> เอาอย่างนี้ก่อนขัดต่อกฎหมายหรือไม่ถ้าท่านคิดว่าขัดต่อกฎหมายท่านใช้สิทธิ์ของท่านในการไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเลยครับ
อ่าถ้าถ้าสมมุติบอกว่าเขาบริจาคยุทธวิธีอ่ายุทธภัณฑ์เป็นการขัดต่อกฎหมายไปแจ้งความเลยเออ
ถ้าขัด ครับ ใช่ครับอย่าอย่าพูดอย่างเดียวนะก็คือคนจะต้องดำเนินการด้วยเพราะว่าไอ้ขัดหรือไม่ขัดเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนที่รักษากฎหมายเราจะไม่รู้
ฮะ
นะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยให้ได้หรือให้ไม่ได้
ฮะ
นะครับหรือว่าถือครองได้หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นถ้าว่าคิดว่าผิดก็ไปดำเนินคดี
อ่าอ่าอ่า อ่าอันที่หนึ่งถ้าคุณคิดว่าเขาผิดคุณไปดำเนินคดีไปแจ้งความเลย
ครับ อย่างที่สองคือผมคิดว่าอันนี้มันเป็นภาวะซึ่ง ทหารอยากได้อะไรคนก็จะช่วยกันเต็มที่
เออ
นะครับผมไม่แน่ใจบางครั้งก็ข่าวจริงข่าวปลอมนะอย่างเช่นบอกว่าทหารต้องการหนังสติ๊ก <laughs> อะไรประมาณนี้
คือส่วนใหญ่คนก็จะมองว่าอ้าวสมมุติว่าถ้าเกี่ยวกับร่างกายก็จะเป็นเสื้อผ้ากางเกงชั้นในอย่างเงี้ยบางคนดีถึงขนาด
นะ เออ อืม ใช่ อ่าอ่า แต่คนให้เต็มที่ครับ
ให้แล้วแบบ ไม่ต้องซักนะใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งไปเลย
ครับอ่าหรือแม้กระทั่งร้านค้าบางร้านใช่ไหมที่อยู่ในจังหวัดชายแดนเนี่ย
อ่าคุณเข้าไปซื้อของถ้าทหารไปซื้อของไม่คิดตังค์เลยอ่า
ไม่คิดตังค์เลยนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนว่าเออคนไทยเนี่ยมีความรู้สึกมีส่วนร่วมอยากจะช่วยเหลือทหารอย่างเต็มที่ขอให้เอ่ยปากมาว่าขาดอะไรนะพอเอ่ยปากว่าขาดโดรนก็หาโดรนให้เอ่ยปากว่าขาดเอ่ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ขาดบังเกอร์ก็สร้างบังเกอร์ให้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของการที่ว่าสะท้อนเห็นถึงการร่วมมือร่วมใจของคนในสังคมไทย ซึ่งจุดนี้เนี่ย ต้องมองให้เป็นจุดเด่นของสังคมไทยอย่ามองให้เป็นจุดด้อย
คือไปมองว่าเขาหิวแสงอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออนะต้องมองให้เป็นจุดเด่นนะว่าในเมื่อคนในสังคมไทยเนี่ย มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นจิตใจที่ร่วมกันในการที่จะช่วยกันปกป้องอธิปไตยของไทย
อืม
เราอาศัยจุดเด่นนี้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรเอาละถ้าสมมตินะครับว่าการซื้อของบางอย่างเนี่ย เอ่อเอกชนซื้อเองไม่ได้เราก็มอบเป็นเงินสิครับให้กับทางกองทัพนะให้เป็นเงินนอกงบประมาณที่เขาจะไปใช้จ่ายโดยคล่องตัวมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เป็นวิธีการที่สามารถจัดทำได้
อืม
นะครับก็ไม่ใช่ประเภทว่าจะต้องเอ่ออยากได้อะไรต้องให้สิ่งนั้นอยากได้รถถังเราคงหารถถังให้ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวสมชัยศรีสุทธิยากรในมุมมองคนเหล่านี้จะกลายเป็นคนหิวแสงด้วยนะเพราะอาจารย์บอกว่าผมก็อยากจะระดมทุนให้ไปสร้างกำแพงจำได้ไหมอาจารย์มานั่งคุยกับผมอ่ะ
จำได้ ตั้งแต่ก่อนหน้าที่คนจะพูดเรื่องกำแพงด้วยซ้ำ
เออ
นะครับ
เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นคนหิวแสงในสายตาคนพวกนี้นะ
เอาเป็นว่าถ้ามีบริจาคสร้างกำแพงผมช่วยด้วยแล้วกัน
<laughs> เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับณวันนี้อย่างที่ผมบอกศึกนอกยังไม่เท่าไหร่ไอ้ศึกในเนี่ยหนักที่สุดคนเขามีใจบริจาคแทนที่จะมองเป็นจุดเด่นกลับมองเป็นจุดด้อยแต่เวลาที่สสบางพรรคร้องไห้อย่างกับพ่อแม่ตายตอนที่โรฮิงญาไม่ได้รับเอาเข้ามาประเทศไทยหรือไอ้พวกพม่ามันจะต้องถูกผลักดันกลับนู่นนี่ร้องไห้เรากับพ่อแม่ตายพวกนี้จะไม่เคยปะจะไม่เคยตำหนิกันเองนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่แล้วกลับเข้ามาศาลรัฐธรรมนูญครับ